สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อกักตัวคืนที่ 2 ครับ อยู่ทุ่งนา อาการก็ดีขึ้นแน่แล้วครับ แต่ว่ายังหนักๆ หัวจักหน่อย ขอบคุณไปยังบริษัท ผู้จัดการ ที่มาดูแลลูกน้องครับผม ควันเริ่มมาหาผมแล้วเด้อ บาดนี้พี่น้อง ครับ เริ่มสิมืดขึ้นมาแน่ละ เบิ่งบรรยากาศข้างนอก เปิดไฟก่อน โอ้ย ผิงไฟก่อนพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าคือจั่งมืดครึ้ม คือจั่งฝนสิตกแท้ ได้นอนแคมปิ้งอย่างคักเลยครับบัดนี้ 12 มื้อ 10 มื้อ มื้อนี้วันที่ 3 ฮอดวันที่ 12 โอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังดอกครับนี่ ไคแน่ขึ้นแล้ว สิไข้ก็บ่จักดอก ไข้ซื่อๆ ไข้ธรรมดาก็บ่ฮู้ แต่ว่าผลตรวจมันออกมาว่า 2 ขีดก็ต้องยอมรับเท่านั้นแหล้ว มาเมื่อคืนตรวจพ้อปั๊บ ขับรถออกมาครับ ให้เพิ่นเอาของขึ้นรถให้ ขากล้องก็บ่ได้เอามา หนาว ใส่หม้อครับ ข้าวกับน้ำไข่ ปลาป๋องมาม่า บ่มีหม้อต้มกาแฟแล้วบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินกาแฟฮ้อนๆ ต้มน้ำกินกาแฟครับพี่น้อง ไฟก็แจ้งอยู่ดอก มืดแล้วครับผม <laughs> บ่เห็นหยังแล้วล่ะบัดนี้ คืนสองครับผม แคมปิ้งครับ 10 คืน บ่ได้อันนั้นเป็น บ่มีโอกาสจะมาอยู่นี่นะครับนี่ ท้องฟ้าลายอำทามเลย ขอบคุณ อสม. ผู้ใหญ่บ้านประสานงานให้ ขอบคุณผู้จัดการ เอาของมาให้กิน ขอบคุณทุกภาคส่วนครับผม โอ้ บ่มีหยังหลายครับ กักตัวก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับผม หม้อต้มก็หม้อเดียว หุงข้าวแล้วก็ตักข้าวออกก็ต้มน้ำกาแฟ ครับ บ่มีหยังหลาย ขอสวัสดีครับ ขอว่าโชคดี ขออย่าให้ทุกคนได้ติดได้เป็นครับ มันเสียเวลา ขอบคุณครับ